วิปัสสนา ต้องใช้ปัญญาคอยสอดส่องดูแลความทุกข์ว่า เกิดขึ้นในใจหรือยัง ถ้ายังไม่เกิดก็เตรียมตัวไว้ก่อนก็ได้ทำการบ้านไว้ก่อนก็ได้เรื่องความแก่ความเจ็บความตายนี่มันต้องเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน เราจะต้องเกิดความทุกข์อย่างแน่นอนเพราะไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากตาย แต่ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องซ้อมสอนใจว่าต่อไปนี้เราอย่าไปอยากไม่แก่นะอย่าไปอยากไม่เจ็บอย่าไปอยากไม่ตายมันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเตรียมทำข้อสอบไว้นี่คือข้อสอบของชีวิตของเรา คือความแก่ความเจ็บความตาย เตรียมตัวไว้พอถึงเวลามันแก่เราก็จะได้เฉยๆได้อยู่กับมันได้ เวลามันเจ็บเราก็อยู่เฉยๆกับมันได้เพราะเรารู้ว่าพอเราไปอยากให้มันไม่เจ็บอยากให้มันหายมันจะทำให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมานั่นเอง ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์ใจเราก็ต้องฝึกปล่อยวางนั่นเองปล่อยวางความแก่ปล่อยวางความเจ็บปล่อยวางความตาย อันนี้วิปัสสนาก็จะมีแบ่งเป็นสองตอนด้วยกันคือตอนทำการบ้านและตอนทำข้อสอบ ข้อสอบยังไม่มาเราก็ทำการบ้านไปก่อนสอนใจเตรียมตัวรับกับเหตุการณ์ไปก่อน หรือถ้าเกิดข้อสอบมันมาก่อนทำการบ้านก็ต้องทำข้อสอบเลย เช่นอยู่ดีๆไปหาหมอหมอบอกเป็นมะเร็งเสียแล้ว ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยจะทำไงก็ต้องทำข้อสอบไปพร้อมๆกับทำการบ้านไปเลย รีบพิจารณาเลยว่าร่างกายมันต้องเจ็บ ล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ มันจะต้องตาย ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็อย่าไปอยากให้มันไม่เจ็บอย่าไปอยากให้มันไม่ตายก็จะหายทุกข์ทันที ถ้าอยู่กับความเจ็บได้อยู่กับความตายได้อย่างสบาย อันนี้คือขั้นของวิปัสสนาภาวนา